ลังการโชว์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับบอสนุบอสนกค่ะ จัดให้จัดใหญ่ไฟกระพริบค่ะสำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีหยังที่ยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาสำหรับของหมอลำอลังการโชว์เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทางด้านบอสนุบอสนกนะคะ เพิ่นได้ทดลองนะคะ เปิด ได้ทดลองค่ะ แสงสีเสียงของอลังการโชว์ถือว่าเป็นอะไรที่ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ พี่น้องคะ แล้วสำหรับแฟนคลับ FC ของหมอลำอลังการโชว์ที่อยากจะชมความยิ่งใหญ่นะคะ อย่าลืมพี่น้องคะวันที่ 27 กันยา 2568 ใกล้จะถึงแล้วพี่น้องคะ คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลที่ตลาดนัดคลองถมอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี อันนี้คือวันเปิดฤดูกาลของอลังการโชว์นะคะ แล้วแฟนคลับ FC จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ศิลปินนะคะกะบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ศิลปินของอลังการโชว์นะคะ น้องไอออนก็ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วก็น้องตายสุวนันท์นะคะสำหรับศิลปินหลากหลายคอปเตอร์ณัฐกรนะคะ หลากหลายคนพี่น้องคะสำหรับหมอลำอลังการโชว์แล้วก็พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะคะนั่นก็คือหัวหน้าแพรค่ะกำนันแพรนะคะ ซึ่งได้รับมอบหมายจากทั้งสองบอสบอสนุบอสนกนะคะ ให้กำนันแพรเป็นหัวหน้าของอลังการโชว์นะคะ แล้วสำหรับผู้บริหารนะคะก็จะมีผู้จัดการใหญ่นะคะ แล้วก็บอสนุบอสนกนะคะ ที่ดูแลร่วมกันนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆของอลังการโชว์นะคะ แฟนคลับ FC ก็สิเห็นขึ้น ชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสำหรับหมอลำอลังการโชว์เมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่นได้ทดลองแสงสีเสียงเวทีพี่น้อง แดนเซอร์เต็มเวทีอาญะพี่น้องคะหมอลำ200,000กว่าๆเป็นอะไรที่หยิบจับได้ง่าย เป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายมากสำหรับหมอลำอลังการโชว์แล้วศิลปินก็ไม่ธรรมดาด้วยนะคะ ศิลปินก็เบอร์ top top เท่านั้นนะคะสำหรับหมอลำอลังการโชว์นะคะ แล้วสำหรับแม่แม่แฟนคลับ FC ห้ามพลาดนะคะ ไม่ต้องกลับเลยค่ะ เช่ารีสอร์ทนอนต่ออีก 2 คืนสำหรับคนที่เดินทางมาไกลๆนะคะ อย่าลืมชมเปิดฤดูกาลของเสียงวิหกวงใหญ่ของหัวหน้าทั้งสองคนนะคะ ก็คือหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนั่นเองค่ะ เปิดฤดูกาลวันที่ 3 ตุลานะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ก็ได้เลิกเปิดฤดูกาลวันที่ 3 ตุลานะคะแสดงที่วัดโนนสว่างสามัคคีบ้านดอนแคนตำบลค้อใหญ่อำเภอ เสียงพยาวันเดียวหันเอาไม่ได้นี่บัดนี้ เปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ วันที่ 3 ตุลา 2568 นะคะ ที่วัดโนนสว่างสามัคคี บ้านดอนแคน ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะคะ ถือว่ามามือเทียเดียวนะพี่น้อง คุ้ม2งานเลยสำหรับแฟนคลับ FC ที่เดินทางมาจากไกลนะคะ นอนรอพักแถวนั่นล่ะพี่น้องคะเช่ารีสอร์ทนอนรอเลยสำหรับหมอลำอลังการโชว์แล้วก็หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรงานนี้ บอกได้คำเดียวว่าเกินคุ้มพี่น้องคะแล้วหมอลำเสียงวิหกนะคะ เห็นทางด้านบอสนกพงศกรได้ประกาศรับสมัครแดนเซอร์ชายด่วนนะคะพี่น้องคะสังกัดหมอลำเสียงวิหคเพิ่มอีก 5 คนค่ะสำหรับเสียงวิหคนะคะ อายุไม่จำกัดนะคะ แค่พื้นฐานการเต้นนะคะ ถ้าสนใจก็ทักแชทหาทางด้านผู้จัดการนะคะของเสียงวิหคได้เลยนะคะ ถือว่างานนี้เป็นอีหยังที่เกินคุ้ม แล้วก็เป็นอะไรที่เรามาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวของหมอลำอลังการโชว์แล้วก็หมอลำเสียงวิหคนะคะ ซึ่งขอบอกว่างานนี้นะคะทั้ง ผู้บริหารทั้ง 2-3 คนนะคะ เพิ่นกะออกมาบอกเรื่อยๆว่างานนี้ทางด้านบอสนุ ออกมาไลฟ์สดพี่น้องคะว่า หมอลำอลังการโชว์เนี่ย เป็นอีหยังที่เพิ่นตั้งใจมากๆสำหรับบอสนุบอสนกนะคะ เป็นความตั้งใจนะคะ ผู้จัดการใหญ่ก็เป็นคนติวเข้มสำหรับน้องคอปเตอร์ณัฐกร ไปเบิ่งความสามารถของคอปเตอร์ด้วยนะคะ พี่น้องคะว่าฤดูกาลนี้ความสามารถพิเศษ ความเปลี่ยนแปลงตัวของน้องคอปเตอร์ น้องเก่งขึ้นมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นด้วย เชื่อมั่นว่าแม่แม่แฟนคลับ FC ของน้องคอปเตอร์ณัฐกรนะคะสิได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องคอปเตอร์ด้วย เพราะว่าตอนนี้เป็นบ่าวได้พี่น้อง เป็นบ่าวขึ้นตั้งหลาย เติบโตขึ้น ทั้งพัฒนาตัวขึ้นเยอะสำหรับน้องคอปเตอร์ณัฐกร เชื่อมั่นว่าแฟนคลับ FC นะคะ คนที่ สนับสนุนมาโดยตลอด จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้อง จะได้เห็นความภาคภูมิใจในตัวเด็กคนนี้นะคะ อย่างน้อยน้องคอปเตอร์ก็เป็นเด็กน้อยที่มีความพัฒนาอย่างต่อเนื่อง น้องไม่ได้หยุดอยู่กับที่พี่น้องสำหรับคนที่เมตตาแฟนคลับ FC ที่เข้าใจในตัวน้องก็จะได้เห็นความ หลากหลายในตัวน้อง น้องมีความพิเศษหลากหลายนะ ในตัวของน้องคอปเตอร์ มีอีหยังติดโตมาหลายพี่น้องคะเพราะว่าสิเป็น เป่าแคนกับเป็นล่ำกับหลายสังวาสพี่น้องการร้องล่ำเพิ่นล่ำแพน เป็นเมิดพี่น้องสำหรับความสามารถพิเศษตีกอกตีกองเป็นเมิด อันนี้ก็คือเขาเอ่นว่า สิ่งที่ติดตัวน้องมานะคะ ทองกรล่ำทางผู้จัดการใหญ่เพิ่นบอกว่า น้องเป็นคนที่มีความจำแม่น ต่อทองกรล่ำหรือว่า ทองกรล่ำหรือว่า จำเนื้อเพลงก็เป็นอีหยังที่รอบหนึ่งสองรอบน้องก็สามารถจำได้แล้ว อันนี้เขาเอิ้นว่าศิลป์ในการแสดงของน้องหรือว่าความพิเศษในตัวของน้องนะคะ สรุปรวมๆวันนี้นะคะก็มาอัปเดตนะคะ การเปิดฤดูกาลคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของอลังการโชว์นะคะ เป็นวันที่ 27 กันยา 2568 นะคะ ที่ตลาดนัดคลองถมอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรนะคะ อันนี้คือส่วนของอลังการโชว์นะคะ ส่วนหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เป็นวันที่ 3 ตุลา 2568 นะคะพออลังการโชว์เปิดแล้ว 2-3 มือก็สิเป็น หมอลำเสียงวิหกนะคะสำหรับเสียงวิหกเปิดอยู่ที่วัดโนนสว่างสามัคคีบ้านดอนแคนตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะคะ อันนี้ก็คือมาบอกมาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวหรือว่าอัปเดตคิวงานของ หมอลำทั้งสองวงนะคะ ว่าเพิ่นเริ่มเปิดฤดูกาลตามนี้นะคะสำหรับแม่แม่แฟนคลับ FC ของทั้งสองวง อย่าลืมอย่าพลาดสำหรับงานนี้พี่น้องคะฝากแฟนคลับ FC คนที่รักและก็สนับสนุนบอสนกบอสนุพ่อจ๋าของอีหลาน้องอาอายสกุณาพรก็สิได้เห็นถึงความหลากหลาย ในตัวของสกุณาพรพร้อมนะคะ งานนี้เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากสำหรับฤดูกาลปีที่ 6 ของหมอลำเสียงวิหก ปีที่ 1 ของหมอลำอลังการโชว์ ไปเบิ่งพี่น้องคะว่า ผู้บริหารทั้งสองคนเพิ่นมีความเก่งความสามารถพิเศษอยู่แล้วพี่น้องไปเบิ่งทั้งสองวงไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ